สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาไทยคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ความน่ารักของซุปตาคนแรกกันเลยล่ะค่ะนั่นก็คือหนุ่มเจฟชาเตอร์นั่นเองค่ะ หรือว่าที่เรียกกันว่าพระเจ้าเจฟ ซึ่งต้องบอกเลยว่านาทีนี้เนี่ยเขาคนนี้ฮอตมากจริงๆค่ะ หลายคนเนี่ยโดนเขาตกหนักมากๆ รวมไปถึงสาวน้อยคนนี้ค่ะนั่นก็คือน้องแอบิเกลนั่นเองลูกสาวคนสวยของแม่ชมพู่อารยาค่ะ ที่ล่าสุดเนี่ยก็มีภาพว่าทั้งคู่ได้มีโอกาสไปเจอกันในรายการสามแซบงานนี้ค่ะน้องเกลเนี่ยเขาก็ตกพี่เจฟได้อย่างเต็มๆเลย แต่ว่าก็กลายเป็นว่าพี่เจฟค่ะเขาก็ตกน้องเกลด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าทำเอาน้องเกลเนี่ยติดพี่เจฟงอมแงมเลยทีเดียวค่ะล่าสุดก็มีคลิปออกมาค่ะว่าที่น้องเกลเนี่ยเขาเรียกหาแต่พี่เจฟไม่ว่าจะมีหนุ่มหล่อมากมายอยู่ตรงหน้าขนาดไหน แต่ว่าในใจเนี่ยก็ยังนึกถึงแต่พี่เจฟคนเดียวเท่านั้นค่ะ งานนี้ก็เลยได้มีโอกาสไปเจอกับหนุ่มเจฟชาเตอร์ค่ะ ก็ลองไปถามความรู้สึกเขาดูว่าหลังจากที่เขาได้เห็นคลิปที่น้องเกลเรียกหาแล้ว เขารู้สึกยังไงบ้างไปฟังกันเลยจ้า
โอ้ยตายแล้วก็คือ
ได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาพูดเลยว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้ำนั่งอย่างเงี้ย
เออ
เออมันแบบ คือคือดูคลิปนั้นรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึก ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า capable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันสั้นคิวซะเหลือเกินนะครับผม
เออ มันเป็นไงกับ
คือคือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของเอ่อที่เป็น
ที่เราถือเค้กไปให้
ที่มาอ่าใช่ใช่ที่บอกว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะอ่า แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
คลิปหนึ่ง เออเออ
เออครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่
เออ
<laughs> ครับผม
ก็เรียกได้ว่างานนี้น้องเกลทำเอาใจพี่เจฟบางกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าหลังจากที่พี่เจฟก็ได้เห็นคลิปดังกล่าวแล้วเนี่ย เขาก็บอกมาเลยทันทีกับว่า ยิ่งได้เห็นคลิปยิ่งรีบอยากจะไปหาอยากจะไปเล่นด้วยในทันทีค่ะ และมาปิดท้ายด้วยคุณแม่คนสวยคนนี้ค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือแม่แอฟทักษอรนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนคุยรุ่นน้องของแม่แอฟอย่างนนกุลค่ะเขาแอบออกมาขิงเบาๆว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในฐานะว่าที่แฟนของแม่แอฟแล้ว แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปเจอแม่แอฟมาค่ะ ก็เลยขอถามหน่อยซิว่าได้เห็นคลิปที่เขาขิงหรือเปล่าว่าเขาเนี่ยเป็นว่าที่แฟนของแม่อ่ะงานนี้แม่แอฟจะว่ายังไงไปฟังกันเลยจ้า
ว่าที่ ว่าที่แฟน
สถานะนี้ผ่านไหมคะว่าที่แฟน
ก็ไม่รู้
หรือว่ามันไม่ต้องใช้คำว่าที่แล้ว
ค่ะไม่ไม่ว่าว่าว่าที่ก็ได้ว่าที่
ว่าที่อยู่ เป็นว่าที่อยู่นะ
เราดูเขาให้สัมภาษณ์เราเขินไหม
<laughs> ไม่ได้ เอาจริงๆไม่ไม่ได้เขินแต่รู้สึกลุ้น
ลุ้น
แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่ได้ชมคลิปนี้หรือว่าได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของแม่แอฟเนี่ยต้องเขินม้วนบิดไปตามกันเลยอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าหนุ่มนนกุลเนี่ยเขาขิงไว้มากมายขนาดนั้นแล้ว แต่ว่าด้านแม่แอฟเนี่ยก็เพิ่มความขิงเข้าไปอีก เพราะว่าแม่ก็บอกว่าก็เป็นอย่างว่าที่แฟนอย่างที่นนกุลเขาบอกจริงๆนั่นแหละค่ะ อ่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับความน่ารักของซุปตาบันเทิงบ้านเรานั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าความน่ารักของซุปตาวงการบันเทิงบ้านเราไม่แพ้ซุปตาที่ไหนอย่างแน่นอนค่ะ และเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ามาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาคนไหน อย่าลืมติดตามที่มาดามตามมาแซวเลยจ้า